นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น มาโอกาสนี้เป็นต้นไป เป็นโอกาสฟังธรรม และให้เป็นโอกาสปฏิบัติธรรมะไปในตัวด้วย ได้แก่การนั่งสมาธิภาวนา อันการนั่งสมาธิภาวนานี้ให้พากันตั้งใจนั่งขัดสมาธิ นั่งขัดสมาธินั่งสมาธิ ให้นั่งขัดสมาธิ เพชร คำว่านั่งขัดสมาธิเพชรนั้นให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรง หลับตานึกภาวนาพุทโธพุทโธรวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน อารมณ์เรื่องราวอดีตอนาคต ให้ปล่อยวางออกจากจิตใจของตนให้หมดสิ้น ให้รวมจิตใจ <coughs> เข้ามาในหลักปัจจุบันคือว่าในเวลานี้เดี๋ยวนี้ ถ้าอารมณ์สัญญาใดๆซึ่งเป็นอดีตอนาคตผ่านมาก็ให้ปล่อยวางออกจากจิตใจของตนให้หมดสิ้น ให้เหลือแต่คำว่าพุทโธ กับลมหายใจเข้าและออก พุทโธนี้ท่านให้นึกทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก จึงจัดว่าเป็นผู้ไม่ประมาท จิตใจจะได้มาจดจ่ออยู่ในคำว่าพุทโธและจดจ่ออยู่ที่ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าไปออกมานี่แหละเป็นอุบายภาวนาอันสำคัญยิ่ง ก่อนเมื่อพระพุทธเจ้าของเรายังไม่ได้ตรัสรู้นั้นพระองค์ยังไม่ได้มากำหนดลมหายใจ เมื่อพระองค์มานั่งขัดสมาธิเพชรใต้ต้นไม้โพแล้ว พระองค์เอาลมหายใจเป็นอุบายภาวนา ลมหายใจเข้าไปพระองค์ก็ตามรู้ว่านี่ลมหายใจเข้าไป เมื่อลมหายใจออกมาพระองค์ก็ตามรู้ว่านี่เป็นลมหายใจออก เมื่อพระองค์ตามรู้อยู่ทุกลมหายใจเข้าและออก จิตใจของพระพุทธเจ้าเราก็ สงบระงับ เป็นคณิกะสมาธิคือสมาธิอย่างต่ำ พระองค์กำหนดลมหายใจนี่แหละ จนเป็นสมาธิอย่างกลาง ในเวลานั้นพระองค์ไม่ได้ท้อถอยกำหนดลมหายใจเข้าออกพร้อมด้วยสติสมาธิปัญญา จิตใจของพระองค์ก็ เป็นสมาธิอย่างสูงสุด จึงมีในหลักธรรมที่พระองค์ทรงตรัสไว้ว่าคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิ คือสมาธิอย่างต่ำสมาธิอย่างกลางสมาธิอย่างสูงสุด เมื่อถึงขั้นอัปปนาสมาธิคือสมาธิไม่พลั้งเผลอ ทำได้นึกได้เจริญได้ สงบได้ทุกเวลา ไม่ลุ่มหลงเหมือนสมาธิขั้นต่ำๆเมื่อสมาธิสูงสุดปรากฏการในน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้าแล้ว เรียกว่าตั้งมั่นที่สุด เมื่อตั้งมั่นที่สุดแล้ว ก็เป็น ปากทางเป็นต้นทาง ที่จะดำเนินไปสู่วิปัสสนากรรมฐาน โดยย่นย่อก็คือว่ารูปนามไม่เที่ยง กายใจคนเราตัวเราเนี่ยไม่เที่ยงของพระองค์ก็มันก็รูปกายมนุษย์เหมือนกันกับพวกเรามันไม่เที่ยง ท่านกำหนดว่ามันไม่เที่ยง ก็เห็นความไม่เที่ยงของรูปร่างกาย ตั้งแต่เกิดมามันเลื่อนเจริญขึ้นมา เมื่อคนเราแก่ชราแล้วชำรุดทรุดโทรมไปนั่นคือแสดงถึงรูปร่างกายมันไม่เที่ยงอย่างนี้ ส่วนนามธรรม จิตนั้นก็เหมือนกัน ก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน คิดอะไรต่อมีอะไรปรุงแต่งเรื่อยเปื่อยไป เอาแน่ไม่ได้ ท่านก็มองเห็นว่าทั้งกายและจิต ก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ท่านก็ปล่อยวางรู้แจ้งเห็นจริงตามสภาพนั้นไม่ไปยึดไปถือว่าเป็นลูกเป็นตัวของท่าน แล้วก็รูปนามกายใจนี่แหละมันเป็นกองทุกข์ เมื่อจิตยังหลงยังยึดถืออยู่ทุกข์มันก็มีในจิตใจ ของ คนทุกคน แล้วรูปนามกายใจอันนี้ธาตุแท้มันไม่ใช่ตัวเราของเรา มันเป็นของไม่ใช่ของบุคคลผู้ใดท่านให้ชื่อว่าอนัตตา ปัญญาในจิตใจของพระองค์ก็แจ้งประจักษ์ว่ามันไม่ใช่ตัวของพระองค์แม้เราท่านทั้งหลายก็มันไม่ใช่ตัวเราของเรา มันเป็นเพียงมาอาศัยอยู่ ทีนี้ส่วนนั้นแล้วพระพุทธองค์ก็ปล่อยวาง ความยึดหน้าถือตาความยึดตัวถือตนความยึดว่าตัวเราของเราออกไปได้หมด เมื่อปล่อยวางได้เลิกละตัดขาดในจิตใจนั้นได้เด็ดขาด กิเลสความโกรธก็ดับลงไปในขณะนั้นกิเลสความโลภความอยากได้ก็ดับลงไปในเวลานั้นกิเลสความหลง ก็ดับลงไปในเวลานั้น จึงได้พระนามว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เองไม่มีครูบาอาจารย์ที่ไหนจะไปตรัสรู้นอกจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่บำเพ็ญมาสี่อสงไขยแสนมหากัปนี้อย่างแรกหรืออย่างต่ำปัญญาธิกะ อย่างกลางก็บำเพ็ญมา8อสงไขยแสนมหากัป อย่างสูงสุดเรียกว่า16อสงไขยแสนมหากัป จึงจะได้ความตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาจึงจะตัดละกิเลสราคะโทสะโมหะได้เด็ดขาดพร้อมทางวาสนา เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราได้ตรัสรู้แล้ว ก็ทรงมีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย บรรดาสัตว์ทั้งหลายที่มีอินทรีย์บารมีแก่กล้าพอจะสอนได้พระองค์ก็ตั้งพระทัยสอน แรกพระองค์ก็ระลึกถึงอาลาลดาบสอุทกาดาบส คือสมัยพระองค์ไปภาวนาในเขาหิมาลัย มีอาจารย์ฤาษีสององค์ อาลาลดาบสอุทกาดาบสพระองค์ระลึกถึงว่าจะต้องไปโปรดอาจารย์ทั้งสององค์นั้น ก็พอได้ความว่าได้ ตายเสียก่อนแล้ว จึงระลึกถึง ปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า ที่ออกมาบวชตามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าของเรานั้นเสด็จออกมาบวช ได้6 พรรษาจึงได้มาถึงขั้นตรัสรู้นั้น ไปโปรดปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า ที่ เมืองพาราณสี สมัยนี้เขาเรียกว่าสารนาถ สมัยก่อนว่าพาราณสีเมืองพาราณสี เป็นเมืองมีพระเจ้าแผ่นดิน เมื่อไปถึงปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า พระองค์ก็ ตรัสพระธรรมเทศนาที่ว่าปฐมเทศนา หรือว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตร พระองค์แสดง กามสุขันนิกานุโยคอัตตกิลมัฏฐานุโยค คือสอนว่าอย่าไป หลงไหลในความรักและความชัง จงทำใจของตนให้เป็นมัชฌิมาปฏิปทา จึงจะเข้าใจในทาง พ้นทุกข์ไปสู่นิพพาน ถ้าตราบใด ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ยังหลงไหลอยู่ในความรักและความชัง กามสุขันนิกานุโยคอัตตกิลมัฏฐานุโยคนี้ไม่เป็นทางพ้นทุกข์ได้ ปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าก็ได้ฟังพระองค์ตรัส แต่ก่อนพระองค์ไม่ได้ตรัสอย่างนี้ถ้าจะได้สำเร็จได้ตรัสรู้แน่ ก็ตั้งใจฟัง เมื่อตั้งใจฟังแล้วพระองค์ก็อ้างเหตุการณ์ต่างๆนานาว่า เราได้รู้ได้เข้าใจแล้วเดี๋ยวนี้เราเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว จิตใจของเราไม่ได้กำเริบเสบสารเหมือนแต่ก่อน มีจิตใจอัน แน่วแน่มั่นคง พอพระองค์ตรัส อยู่ ใน ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นแหละ ก็มีอัญญาโกณฑัญญะ ได้สำเร็จเป็นพระโสดาปัตติผลเป็นพระอริยบุคคล ในทางพุทธศาสนา ในวันนั้นจึงชื่อว่า มีพระพุทธเจ้ามีพระพุทธพระธรรม พระธรรมคือคำสอนที่พระองค์ตรัสพระอริยสงฆ์ก็ อัญญาโกณฑัญญะเป็นหลัก ได้รู้ธรรมเห็นธรรมก่อนปัญจวัคคีย์สี่องค์ หลังจากนั้นมาพระองค์ก็ตรัสอนัตตลักขณสูตรแสดงว่ารูปนามกายใจนี้ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ควรยึดถือ ปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า ตั้งใจฟังด้วยดี พระองค์ก็ซักไซ้ไล่เลียง จนให้เห็นแจ้งว่ามันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ที่เรายึดมั่นถือมั่นในรูปนามกายใจนี้ ปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า ก็ตอบพระพุทธองค์ว่ามันไม่เที่ยงจริง เป็นทุกข์จริงไม่ใช่ตัวตนของบุคคลผู้ใดพระเจ้าค่ะ พระองค์ก็ย้ำหัวตะปูว่า ควรหรือที่จะมายึดมาถือว่าเป็นเราเป็นของของเรา ทั้งอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด ให้ท่านทั้งหลายจงปล่อยวางให้หมดสิ้น จึงได้ปล่อยวางตามที่พระองค์ตรัส ปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าก็ได้เป็นพระอรหันตาขีณาสพจบพรหมจรรย์ พ้นจากกิเลสอาสวะต่างๆนานาหมดสิ้น เรียกว่าไว้ใจได้ มีพระอรหันตาเกิดขึ้นในโลก ปัญจวัคคีย์ห้าองค์ พระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง เป็นหกองค์ ในเวลานั้น พระพุทธเจ้านั้นเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ต้องฟังธรรมจากผู้ใดผู้หนึ่ง พระองค์ภาวนาพิจารณา เอาจนได้ เห็นแจ้งพระนิพพานด้วยตนเอง ส่วนปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าต้องฟัง ตามพระพุทธเจ้าอีกทีหนึ่ง จึงได้สำเร็จ เห็นแจ้งพระนิพพาน พระนิพพานนั้นใครจะไป ทำเอาเองไม่ได้ ผู้จะทำเอาเองได้ต้อง บำเพ็ญ สี่อสงไขยแสนมหากัป อย่างต่ำจึงจะได้ตรัส สาวกทั้งหลายบำเพ็ญไม่ถึงขนาดนั้นจึงต้องอาศัยการได้ยินได้ฟัง แม้เราท่านทั้งหลายเกิดมาในยุคนี้สมัยนี้ก็ต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังอีก จะไปคิดเอาเองไม่ได้ มันได้แค่ความคิด ไปพูดเอาเองก็ได้แค่คำพูด ไปเขียนเอาเองก็ได้แก่แค่ตัวหนังสือ ถ้าไม่ภาวนาไม่ทำตาม ที่พระองค์ทรงสอนแล้ว ไม่ได้สำเร็จมรรคผล จึงมีระเบียบธรรมเนียม ว่า ให้นั่งสมาธิภาวนาบ้างบริกรรมภาวนาบ้าง หรือว่าในกรรมฐาน40ประการ อย่างว่าพุทโธพุทโธนี่ก็อยู่ในกรรมฐาน40ข้อ หรือลมหายใจเข้าออกอย่างนี้ก็อยู่ในกรรมฐาน40ข้อข้อใดข้อหนึ่งเอามาภาวนา ให้จิตใจสงบระงับตั้งมั่น แล้วจึงจะเข้าใจ ในทางเลิกละกิเลสตัณหามานะทิฏฐิในจิตใจของตนให้หมดสิ้นไปได้ จึงมีระเบียบธรรมเนียมมาตั้งแต่ข้างกันโน้นแหละ นั่งสมาธิภาวนาก็พระพุทธเจ้าของเรานั่งก่อนพวกเราทั้งหลาย เดินจงกรมภาวนาพระองค์ก็เดินก่อนพวกเราทั้งหลาย เมื่อพระองค์เห็นช่องทางว่าไม่มีทางอื่นใดแล้วจะเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ได้ มีอยู่ที่การนั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรมยืนภาวนา นี่แหละเป็นทางที่จะพ้นทุกข์ภายในวัฏสงสารได้ นอนนั้นอย่าไปหวังว่าจะได้มันได้แต่ความ นอนหลับ ได้แค่พานฤาษีนอนหลับ ต้องนั่งภาวนาต้องเดินจงกรม ต้องยืนภาวนา แล้วบางคนก็มักจะ มีอยู่ว่า ถ้านั่งภาวนาแล้วมันหลับ จะให้แก้ไขอย่างไรแก้ได้ ถ้าตั้งใจแก้มันแก้ได้ ถ้ามันเกิดมีนั่งภาวนาขึ้นมามัน มักจะหลับไม่ต้องนั่ง ยืนขึ้น ภาวนาพุทโธในใจ ถ้ายืนอยู่มันจะหลับไม่ต้องยืนเดิน เดินจงกรมกำหนดทางเส้นสั้นยาวหรือว่าในที่แคบๆก็เดินอย่าไปเดินเร็วเดินหมุนให้ร่างกายเคลื่อนไหวไปมานึกพุทโธในใจ เอาจนจิตใจสงบระงับ เลิกละความโกรธความโลภความหลงในใจได้ ถ้ายังเลิกไม่ได้ละมาได้ก็ตั้งอกตั้งใจภาวนาเรื่อยไปบำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนาเรื่อยไปเอาชีวิตเป็นแดนสุดท้าย เมื่อยังไม่แตกไม่ดับไม่ตายเมื่อใดเราจะตั้งใจปฏิบัติบูชาอย่างนี้ จนหมดลมหายใจ ตั้งใจไว้อย่างนั้น เมื่อตั้งใจประกอบกระทำอย่างนี้อยู่เสมอแล้ว ถ้าหากว่าอินทรีย์ไม่ บารมียังไม่แก่ก็จะแก่เรื่อยไป ถ้าบุญบารมีของเราบำเพ็ญมาในอดีตชาติแก่พอสมควร ชาตินี้ก็เร่งภาวนาเข้า อาจจะพ้นทุกข์ภายในวัฏสงสารไปถึงพระนิพพานได้ ถ้ามามัว ลุ่มหลงมัวเมาอยู่ตามอำนาจกิเลสความโกรธโลภหลงนี่ก็จะมาเกิดมาตายวุ่นวายอยู่อย่างโลกธรรมดาสัตว์ทั้งหลายนี่แหละ เราทุกคนย่อมรู้ได้เข้าใจทีเดียวว่าขึ้นชื่อมนุษย์มีตาดีหูดีมีกายวาจาจิตดีใจไม่ได้เป็นใบ้บ้าเสียจริตผิดมนุษย์ประการใด ให้พากันตั้งอกตั้งใจภาวนาไม่ว่าอยู่ที่นี่อยู่ที่อื่นที่ไหนก็ตาม โดยเฉพาะก่อนที่เราจะหลับจะนอนทุกทุกคืนนั่นแหละมีโอกาสอันดีที่เราจะต้อง ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนารวมจิตรวมใจของเราให้มีความสงบระงับเย็นสบาย ทุกทุกคืนเสียก่อนจึงค่อยนอน ถ้าจิตมัน ไม่สงบระงับก็ไม่ต้องนอนมันนั่งภาวนาเดินจงกรม เอาให้มันชนะมารกิเลสในใจนั้นให้ได้ ถ้าหากว่า จิตที่เศร้าเหงานอนจริงๆก็ให้ดู มีองค์หนึ่งในสมัยครั้งพุทธกาล เป็นลูกเศรษฐีมาบวชในศาสนา เป็นชายหนุ่มแข็งแรง กว่าจะลาพ่อแม่เศรษฐีมาบวชก็ยากเพราะว่าในพุทธศาสนานี้ บิดามารดาผู้ปกครองไม่อนุญาตพระพุทธเจ้าก็ไม่ยอมให้บวช ต้องบิดามารดาอนุญาตก่อน แล้วจึงมาบวชในศาสนาพุทธได้ ท่านก็มามองเห็นข้อนี้ว่ากว่าจะมาบวชได้ก็ลำบาก แล้วมานั่งภาวนาก็มาเหงาหลับเหงานอนเสีย เราจะไม่นั่ง เราจะเดินจงกรม ท่านก็กำหนดทางสั้นยาวปัดกวาดทำสะอาดดีเรียบร้อย ก็ใช้อิริยาบถยืนเดิน ยืนแล้วก็เดิน นึกภาวนาพุทโธหรือบริกรรมที่ท่านเรียนมาจากอุปัชฌาย์อาจารย์นั่นแหละ นึกเจริญอยู่เดินกลับไปกลับมา นานจนกระทั่งว่า ใส่รองเท้าก็ไม่ได้แล้วมันเกิดหนักตีนขึ้นมา เอาเท้าเปล่าๆนั้นมาเดินในแผ่นดินกลับไปกลับมาจนกระทั่งนานเท่าไรไม่รู้แหละ จนเท้านั้นแตกเลือดไหลเดินไม่ได้ ท่านก็ไม่ถอยความเพียร ทีนี้ก็ทำอย่างไรคลานเอาเข่าทั้งสองลงไปมือทั้งสองลงไปคลานไปเหมือน โคเหมือนกระบือนะ คลานกลับไปกลับมาแต่ว่าใจของท่าน ก็แน่วแน่อยู่ในสมาธิภาวนา ไม่ให้มันคิดฟุ้งซ่านไปในที่ต่างๆแล้วการหลับไม่มีละเพราะมันคลานไปคลานมาร่างกายมันเคลื่อนไหวอยู่ ทีนี้ก็นานแสนนานก็ยังไม่ได้สำเร็จ เขาก็แตกเลือดไหล คานไม่ได้มือก็แตก เลือดไหล คานไม่ได้ ทีนี้ท่านก็ยังไม่ถอยความเพียรทำอย่างไรต่อไป ท่านก็นอนขวางหนทางที่จงกรมนั้น กลิ้งเอาบัดกลิ้งไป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 จนสุดทางจงกรม แล้วก็กลิ้งกลับมาอีกอย่างนี้ตลอด ไม่หยุดอีก ตอนที่นอนนี้ไม่มีแตกที่ไหนละบัด เพราะว่ามันไม่ไป มันเสมอกัน น้ำหนักมันเป็นไม่ไปอยู่ที่เท้าไม่ไปอยู่ที่เข่าไม่อยู่ที่มือมันเต็มมันเท่ากันหมด เลยกลิ้งภาวนาพุทโธอยู่นั่นแหละตามบริกรรมของท่าน จนได้สำเร็จเป็นพระอรหันตาขีณาสพจบพรหมจรรย์ในทางจงกรมนั้น เมถ้าหากว่าผู้ใดที่เศร้าเหงานอนแล้วก็ต้องเอาแบบนี้ใส่บ้าง มันไม่ตายดอกพระองค์นั้นทำไมท่านไม่ตาย เราจะทำอย่างนี้มันตายกิเลสมันโกหกอย่าไปเชื่อ เอาให้มันจริงลงไปสักที แล้วจะเห็นแจ้งในจิตใจของตน พระแต่ก่อนท่านไม่ท้อถอย ท่านทำจริงเอาชีวิตแลกเอา ไม่ว่าพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าอุบาสกอุบาสิกาในสมัยนั้น ท่านภาวนาอยู่ในบ้านในเรือนเป็นเท่าพญามหากษัตริย์อย่างว่าพุทธบิดาพ่อพระพุทธเจ้า ท่านก็ภาวนาอยู่หอปราสาทราชมณเฑียรท่านได้สำเร็จเป็นพระโสดาสกิทาคาอนาคา บันสุดท้าย ก็ได้ สำเร็จเป็นพระอรหันตาขีณาสพในหอปราสาทราชมณเฑียร นั่นคือว่าน้ำพระทัยใจของสาวกในครั้งพุทธกาลนั้นท่านเอาจริง จิตใจท่านเรียกว่าเป็นใจเพชร เป็นแก้วมณีโชติ เป็นจิตใจอันแน่วแน่มั่นคงไม่หลงไหล เหตุนั้นเราท่านทั้งหลายเวลานี้เป็นเวลาฟังธรรม เมื่อเลิกจากการฟังธรรมแล้วก็ให้ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาอย่าไปมัวเห็นแก่หลับแก่นอน รวมจิตรวมใจของเราให้สงบระงับจนถึงขั้นตัดละกิเลสความโกรธโลภหลงในใจของเราให้หมดสิ้นไปเสียก่อน จึงค่อยหลับค่อยนอน
อันนี้เป็นข้อวัตรปฏิบัติที่เราจะต้องประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้น อุบายธรรมต่างๆที่กล่าวมานี้เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้ว ก็ให้จดจำน้อมนำเข้าไปฝึกสอนใจของตนให้มีความสงบตั้งมั่นลงไปให้ได้ ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาทีริสนิจังวุธาปจายโน ยัตตารโรธัมมาวทันติอายุวันโนสุขังปาลัง